กับข่าวว่าหลับในกองตื่นสายให้คนอื่นรอน้องมีน
ก็จริงๆเรื่องหลับในกองเนี่ยก็ก็มีหลับบ้างเหมือนกันแต่ก็ไม่ได้ทำให้ใครเสียงานหรือว่าเสียการแน่นอนค่ะเพราะว่าบางทีก็หลับในเวลาว่างเนาะแล้วทุกวันนี้มินก็ถือว่าตัวเองทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดแล้วก็พยายามเต็มที่ค่ะเพราะว่าก็ทั้งเรียนแล้วก็ทำงานด้วยเนาะเป็นเรื่องปกติของทุกคนอยู่แล้วค่ะไม่ใช่แค่มินคนเดียวใช่แต่ว่าใช่แต่ว่าไม่ไม่ได้ปลุกยากไม่ได้ปลุกยากเลยค่ะก็คือแบบก็คือตื่นง่ายอยู่แล้วแค่แบบมาเพราะว่าในกองบรรยากาศก็ไม่ได้
ปลุกยังไงก็ไม่ตื่น
ไม่ได้สงบสุขเท่าไหร่นึกออกไหมคะก็ก็แบบหลับปุ๊บก็ไม่ได้แบบว่าหลับยาวใช่ก็จะมีสะดุ้งบางทีก็สะดุ้งตื่นมาเอง
คิดว่าอะไรทำไมแบบมันถึงมีข่าวออกมาอย่างเงี้ยมิน
ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะอาจจะแบบว่าบางทีช่วงนี้มีสอบด้วยค่ะจะไปสอบแล้วมาช้าก็ถ้าเกิดว่าทำให้ใครไม่พอใจก็ต้องขอโทษด้วยละกันค่ะแต่ว่าทุกวันนี้มินก็พยายามทำทำเต็มที่ที่สุดแล้วค่ะก็แบบว่าอยากให้ทุกคนพอใจอยู่แล้วเนาะก็ไม่อยากให้ใครมานั่งรอมินอยู่แล้วค่ะ
เขาบอกว่าเราเยอะงานเยอะเกินไป
ใช่
<laughs> เลยแบบว่าระวนกันไปอะไรเงี้ย
ไม่หรอกค่ะเพราะว่าทั้งเรียนทั้งทำงานด้วยมั้งคะคงไม่ได้ฮอตขนาดนั้นแต่ว่าแบบเหมือนเราเรามีแบบ อะไรต้องทำเยอะอะไรเงี้ยเป็น activity ในชีวิตอะไรเงี้ยค่ะ
ก็เป็นปกติดารา
ใช่ก็เป็นปกติก็มีมีหลับบ้างเหมือนกันค่ะแต่มินว่ามันก็เป็นเรื่องปกติแต่ว่าถ้าทำให้ใครแบบไม่สบายใจหรือไม่พอใจมินก็จะพร้อมจะปรับปรุงตัวตลอดค่ะก็ตักเตือนได้
อืมแต่ก็ แต่ก็ไม่ได้มีหลับตลอดปลุกยากตลอด
ไม่มีแน่นอนค่ะโอ้ถ้าหลับตลอดได้ขนาดนั้นเขาคงไล่ออกจากกองแล้วล่ะค่ะมินว่า
ถามถึงเรื่องภาพ พี อาร์ ที่แบบว่าอื้อหืออึมมากเลย
ทะลุ
ภาพ
ทะ
เออ
ไหนคะ
ลงทะลัก
ภาพหลุดธีม
เหมือนกันจะ
ชุด
เนี่ย
ล้มหรืออะไร
ไทยอ่ะชุดไทยชุดไทย
ชุด นาง
อ๋อ
ส้มโอส้ม
อ๋อเออมันไม่ได้หลุดนะคะแต่ว่าเป็นความตั้งใจของทีมงานของ production คือคือในบทเนี่ยเขียนมาชัดเจนคือในบทเขียนหลุดกว่านั้นอีกค่ะแต่ว่านี่เรายัง soft แล้วก็คือแบบว่าคือในบทเนี้ยคือประมาณว่าหลุดเลยแล้วก็
อืม
คือธูปก็ตะลึงเทียนก็ตะลึงแบบนั่งจ้องทุกคนก็ตกใจหมดอะไรเงี้ยค่ะนี่ก็ยังถือว่ามี save แล้วเห็นภาพแล้วตกใจเหมือนกันค่ะว่าแบบเฮ้ยมีขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ยค่ะก็ตกใจนิดนึงค่ะ
พอเห็นภาพนั้นเขาก็เลยคิดว่าเราไปเสริมอึมมาหรือเปล่ายัง
ไม่ค่ะ ดูดูของวันนี้ก็ได้นะของวันนี้นี่ไม่มีเลยก็รู้สึกว่าแบบอะไรที่เป็นธรรมชาติก็รู้สึกดีอยู่แล้วสำหรับตัวมินนะคะมินมินอาจจะเป็นคนที่ไม่ถูกกับอะไรแบบ พวกเนี้ยด้วยค่ะเลยรู้สึกว่าแบบชอบอะไรที่แบบธรรมชาติ
อืมแอนตี้ไหม
ใช่ ไม่ได้ anti อยู่แล้วค่ะก็เรื่อง anti ศัลยกรรมนี่ไม่มีอยู่แล้วค่ะใช่ก็ทำแล้วสวยก็ดีค่ะก็คือตอนนี้ก็คือทุกอย่างก็ถือว่าพอดีอะไรเงี้ย